เรื่องก็เริ่มที่พื้นที่ทะเลแถบแปซิฟิกซึ่งมันก็มีนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งที่พวกเขาก็กำลังทำภารกิจที่มีชื่อว่า Ocean Origin ซึ่งพื้นที่มหาสมุทรแถบนี้มันก็เต็มไปด้วยกองขยะพลาสติกจำนวนมากซึ่งก็แน่นอนล่ะที่มันก็จะส่งผลกระทบกับระบบนิเวศของสัตว์น้ำที่มันก็อาศัยอยู่พื้นที่แถบนั้น และกว่าสามปีที่ผ่านมาทางด้านโซเฟียและก็ทีมงานของเธอพวกเขาต่างก็ช่วยกันติดป้ายติดเครื่องติดตามให้กับเหล่าบรรดาฉลามสายพันธุ์ต่างๆเพื่อหวังศึกษาและก็ติดตามวิวัฒนาการของพวกมันและพอพวกเขาเจอตำแหน่งของฉลามตัวที่พวกเขาเคยติดอุปกรณ์ติดตามตำแหน่งของมันซึ่งทันทีที่พวกเขาดำลงมาที่ด้านล่างที่มันก็เต็มไปด้วยเศษซากของกองขยะพวกเขาก็พบกับลูกวาฬหัวทุยที่มันก็กำลังตัวติดอวนและพอทางด้านคริสเขาดำน้ำเข้าไปดูใกล้ๆกลับพบว่าเจ้าลูกวาฬตัวนี้มันก็กลับถูกสัตว์บางอย่างกัดและเท่านั้นยังไม่พอพวกฝูงฉลามมาโกที่กำลังว่ายเข้ามาพร้อมกับว่ายวนรอบๆตัวของพวกเขาและทันทีที่พวกเขาเห็นครีบอันใหญ่โตของพวกมันพวกเขาต่างก็ต้องประหลาดใจก่อนที่ทางด้านลิลลิธฉลามที่พวกเขาก็กำลังรอเก็บตัวอย่างเนื้อเยื่อมันก็จะค่อยว่ายน้ำตรงมาหาทีมของโซเฟียแต่พอทางด้านโซเฟียเห็นเจ้าฉลามตัวนี้ที่ขนาดตัวของมันนั้นก่อโตขึ้นมาอย่างรวดเร็วมากกว่าสามเดือนก่อนหน้านี้ที่ทีมงานของพวกเธอนั้นก็เพิ่งเก็บสถิติได้แต่ในจังหวะที่คริสเขากำลังพูดบอกกับโซเฟียว่าเขากับทีมก็ขอกลับขึ้นไปบนน้ำก่อนเพราะขนาดตัวเจ้าลิลิธนั้นมันก็ใหญ่มากกว่าเจ็ดเมตรแล้วซึ่งนั่นมันก็อาจจะทำอันตรายพวกเขาก็เป็นได้แต่ทางด้านโซเฟียนั้นเธอก็ยังยืนกลางให้เขาใช้หอกแหลมทำการจิ้มไปที่ลำตัวของมันเพื่อหวังเก็บตัวอย่างเนื้อเยื่อของลิลิสเอากลับมาวิเคราะห์ซึ่งนั่นมันจะทำให้เจ้าหลามตัวนี้มันก็เลยแค้นจัดเลยทำการพุ่งกลับมาโจมตีทีมของโซเฟียที่อยู่ใต้น้ำทุกคนก่อนที่ทำการฆ่าปิดจ็อบพร้อมกันไล่กัดพวกเขาจนตายทีละคนทีละคนและพอโซเฟียเห็นน้ำทะเลที่มันก็แดงกลายเป็นสีเลือดเธอก็เลยไม่รอช้ารีบกระโดดลงไปใต้น้ำเพื่อหวังจะไปช่วยสามีของเธอแต่มันก็ไม่ทันซะแล้วก่อนที่เธอนั้นก็จะถูกเจ้าลิลิสลากเธอลงไปในใต้น้ำด้วยความรวดเร็วแต่ถึงแม้ว่าตัวของเธอจะสามารถตัดตะข่ายที่มันก็พันขาของเธอออกมาได้ทันเวลาแต่โซเฟียเธอก็รับบาดเจ็บจากแรงดันของน้ำจนเลือดมันก็ไหลออกจากปากออกมาจากหัวของเธอก่อนที่ภาพจะตัดไปที่สามปีต่อมาที่ปารีสพอทางด้านตำรวจน้ำพวกเขาได้รับแจ้งว่ามันก็มีการตรวจพบลูกกระสุนปืนใหญ่จากสงครามโลกครั้งที่สองที่มันก็จมอยู่ใต้น้ำมากกว่าจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ลูกแต่ทางด้านผู้การเธอก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าให้ประชาชนนั้นก็สามารถสบายใจได้เพราะระเบิดพวกนี้มันก็ไม่มีตัวจุดระเบิดฉะนั้นมันก็ยังปลอดภัยดีถ้ามันยังคงอยู่ใต้น้ำและไม่มีใครลงไปทำอะไรมันก่อนที่วันเดียวกันนี้เองจู่ๆมันก็จะมีเด็กสาววัยรุ่นคนหนึ่งที่เธอนั้นก็กำลังตามหาตัวของโซเฟีย ก่อนที่มิคาเธอก็จะพูดบอกกับโซเฟียเกี่ยวกับคลื่นส่งตัวที่เจ็ดซึ่งสิ่งที่มิคากำลังพูดถึงอยู่นั้นมันก็คือฉลามที่ชื่อว่าลิลลิธที่เคยฆ่าชีวิตทีมงานของเธอและเท่านั้นยังไม่พอมิคาเธอก็ยังพาโซเฟียมาที่ศูนย์ปฏิบัติการ เอส โอ เอส ของเธออีกซึ่งสถานที่แห่งนี้มันก็เป็นสถานที่ของกลุ่มอนุรักษ์มหาสมุทรที่เธอกับเพื่อนวัยรุ่นคนอื่นๆต่างก็ช่วยกันควักเงินเพื่อตามติดช่วยชีวิตของพวกฉลามและทันทีที่โซเฟียเห็นว่าตำแหน่งที่อยู่สุดท้ายของลิลลิธมันก็กลับไม่ใช่มหาสมุทรแต่มันก็กลับเป็นแม่น้ำแซนในใจกลางของเมืองปารีสและเท่านั้นยังไม่พอโซเฟียเธอก็ยังพูดบอกพวกเธอทั้งคู่ไปอีกว่าฉลามมาโกมันก็อาศัยอยู่ในน้ำจืดไม่ได้ก่อนที่มิคาเธอก็จะพูดตอบกลับโซเฟียไปว่าลิลลิธมันก็แค่อาจจะหลงมาและการที่เรามาบอกคุณนั้นเราก็แค่อยากจะช่วยมันให้รอดกลับไปอยู่ในที่ที่มันควรอยู่มันจะได้ไม่เป็นอันตรายกับมนุษย์และเท่านั้นยังไม่พอมิคาเธอก็ยังพูดบอกอีกว่าเมื่อคืนนี้มันก็เกิดอุบัติเหตุรถตกน้ำแถวสะพานมาลีแต่ทว่าทีมกู้ภัยใต้น้ำก็หาตัวของคนขับไม่เจอและถ้าหากคุณอยากพิสูจน์ฉันก็สามารถนำพาคุณลงไปดูได้ก่อนที่กลางดึกของคืนวันเดียวกันนี้เองทางด้านมิคากับเบนเพื่อนสาวของเธอต่างก็จะขับเรือเล็กเพื่อทำการดำน้ำลงไปสำรวจดูที่ด้านล่างของแม่น้ำแซนและมันก็เป็นจริงที่เธอคิดเพราะรถที่จมอยู่นั้นมันก็มีรอยฟันรอยเขี้ยวของฉลามเต็มรถคันนี้เต็มไปหมดแถมมิคาเธอยังสามารถรู้สึกได้ว่าที่ใต้น้ำนี้มันก็กำลังมีสัตว์ขนาดใหญ่ที่กำลังแหวกว่ายวนเวียนรอบตัวของเธออยู่พอทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำที่กำลังร่องเรือตรวจดูความเรียบร้อยเห็นว่าทางด้านมิคาเธอก็กำลังลงไปดำน้ำในยามวิกาล จึงทำให้พวกเขาก็เลยรีบพาตัวของเธอพร้อมกับทำการลากเรือของมิคากลับไปทำการสอบสวนต่อที่โรงพักและในที่สุดมันก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้เมื่อเช้าวันต่อมาพวกเขาก็ได้รับแจ้งเหตุว่าพบศพของชายคนหนึ่งที่เขาก็ดูเหมือนถูกสัตว์บางอย่างกัดจนตายใต้น้ำและพอด้านมิคาพูดบอกกับเจ้าหน้าที่อาดิลว่าในแม่น้ำแซนมันก็มีฉลามหลุดเข้ามาก่อนที่จะให้ตำรวจนายนี้โทรเรียกผู้เชี่ยวชาญอย่างทางด้านโซเฟียให้มาทำการยืนยันร่องรอยจากบาดแผลที่ชายคนนี้ก็เพิ่งถูกฉลามฆ่าก่อนที่ทางด้านมิคากับโซเฟียจะทำการโชว์เครื่องติดตามตำแหน่งฉลามตัวนี้ให้กับผู้การของโรงพักนี้ดูว่าเธอกับทีมนั้นต่างก็พยายามติดตามเครื่องส่งสัญญาณที่เจ็ดนี้มานานได้หลายวันแล้วและมิคาก็ยังพูดบอกอีกว่าเจ้าฉลามมันก็ไม่สามารถหายใจในน้ำจืดได้ฉะนั้นเราต้องรีบหาทางช่วยมันให้กลับสู่พื้นทะเล และหลังที่อาดิวกับเพื่อนของเขาก็ตัดสินใจที่ดำลงไปดูตามพิกัดตามที่โซเฟียได้พูดบอกตำแหน่งเอาไว้ และทันทีที่พวกเขาดำลงมาดูที่ด้านล่างพร้อมกับอุปกรณ์ติดตามสัญญาณของโซเฟียพวกเขาต่างก็ต้องตกใจเพราะไอ้เจ้าฉลามตัวนี้มันก็มีขนาดตัวใหญ่เกินกว่าที่พวกเขาจะสามารถรับมือด้วยอุปกรณ์ทั้งหมดที่พวกเขามีและทันใดนั้นทางด้านมิคาเธอก็ตัดสินใจรีบโทรกลับหาเบนให้เพื่อนของเธอนั้นช่วยทำการตัดสัญญาณฉลามตัวนี้ซะเพราะเธอก็กลัวว่าลิลลิธมันก็จะถูกตำรวจทำร้ายหรือทำการฆ่าปิดจ็อบมันในแม่น้ำแซนแห่งนี้ซึ่งนั่นมันก็เลยเกือบทำให้ตำรวจที่กำลังดำน้ำลงไปสำรวจดูที่ด้านล่างในระดับความลึกห้าเมตรพวกเขาก็เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดก่อนที่จะต้องรีบว่ายน้ำรีบกลับขึ้นมาบนเรือและหลังที่อาดิลเอาเรื่องฉลามมาพูดบอกให้ผู้การรู้ว่าเราต้องรีบปิดประตูน้ำเพื่อดักจับฉลามตัวนี้ก่อนที่ผู้การจะพูดต่อกลับอาดิลลูกน้องเธอไปว่าอีกหนึ่งอาทิตย์มันก็จะมีการจัดงานไตรกีฬาแถมนายกเทศมนตรีของเมืองนี้เธอก็ยังเชิญสื่อจากทั่วโลกพร้อมกับประกาศว่าจะจัดโอลิมปิกในแซนแต่ตอนนี้นายกำลังจะบอกฉันว่าให้ฉันไปบอกผู้ว่าว่าให้ทำการล้มเลิกงานแข่งเพื่อจะทำการจับฉลามที่พวกนายก็ยังไม่เห็นอย่างนั้นหรอและเท่านั้นยังไม่พอทางฝั่งของวัยรุ่นสาวอย่างมิคาเธอก็ทำการอัปโหลดคลิปลงโซเชียลพร้อมกับผู้ชักชวนวัยรุ่นทุกคนให้หยุดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ฉลามก่อนที่เธอจะพูดบอกต่ออีกว่าตอนนี้มันก็มีฉลามที่หลงมาติดอยู่ในแม่น้ำแซนและพวกเราก็คือกลุ่มคนที่สามารถช่วยและสร้างความแตกต่างในครั้งนี้ได้โดยที่มิคานั้นเธอก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉลามตัวนี้มันก็พิเศษและก็แตกต่างกว่าฉลามทุกตัวที่พวกเธอนั้นเคยเจอมาและพอทางด้านอาดิลเขาก็ยืนกรานที่ทำการปิดอุโมงค์น้ำเพื่อทำการค้นหาฉลามตัวนี้จึงทำให้ผู้การเธอก็เลยพาอาดิลและโซเฟียเข้ามาพูดคุยบอกสถานการณ์ฉุกเฉินนี้ให้กับนายกเทศมนตรีของเมืองนี้ให้กับเธอรับรู้เอาไว้แต่ทว่าทางด้านนายกเธอก็กลับพูดตอบกลับพวกเขาไปว่าปารีสของฉันก็กำลังจะจัดงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มันก็เป็นการ พี อาร์ การแข่งขันโอลิมปิกครั้งใหญ่ของพวกเราและนักแข่งไตรกีฬาจากทั่วโลกที่ต่างก็กำลังเดินทางมาหาเราที่นี่มากกว่า หนึ่งพัน คนแต่ถึงแม้ว่าโซเฟียเธอจะพยายามพูดอธิบายความอันตรายของลิลลิธให้กับท่านนายกฟังแต่ท่านนายกเธอก็กลับพูดตอบกลับโซเฟียไปว่างานงานนี้รัฐบาลของประเทศเราพวกเขาก็ลงทุนกับงานงานนี้ไปสูงถึง หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านแต่พวกเธอกำลังจะบอกให้ฉันสั่งให้ยกเลิกงานนี้นี่นะ และหลังที่พวกเขากลับออกมาแล้วผู้การเธอก็ขอความร่วมมือจากโซเฟียที่จะขอใช้เครื่องมือทุกอย่างที่เธอมีเอามาใช้กับปฏิบัติการในครั้งนี้ก่อนที่โซเฟียจะพูดบอกตำรวจน้ำทุกคนไป ว่าพวกเราก็จะช่วยกันล่อมันออกมาและทันทีที่เราสามารถวางยาสลบมันเราก็จะขังมันเอาไว้ที่ประตูน้ำในท่าเรืออาร์เซนอลและหลังจากนั้นสถาบันสมุทรศาสตร์พวกเขาก็จะมารับช่วงต่องานนี้และในช่วงเวลาเดียวกันนี้เองทางด้านเบนเพื่อนสนิทของมิคาเธอก็รีบไปขอความช่วยเหลือกับโซเฟียและก็อาดิลว่าตอนนี้มิคาเธอก็กำลังพาพวกกลุ่มวัยรุ่นเดินทางไปที่สุสานใต้ดินบริเวณอ่างเก็บน้ำเสียและฉันก็อยากให้พวกคุณนั้นพาลิลิธกลับสู่ทะเลโดยใช้โซล่านำทางเพราะวิธีการของมิคานั้นมันก็เสี่ยงอันตรายเกินไป และพอทางด้านเบนทำการเปิดเครื่องสัญญาณติดตามของลิลิธให้มันกลับมาสามารถใช้งานได้อีกครั้งและพอพวกเขาเห็นว่าตอนนี้มันก็กำลังอยู่ใกล้กับบ่อพักน้ำของเมืองที่มันก็เป็นเหมือนทะเลสาบใต้ดินก่อนที่ค่ำคืนวันนี้คนนี้เองเธอก็จะบอกทางกับอาดิลและก็โซเฟียพาทีมตำรวจน้ำเดินทางไปหยุดมิคาซะและมันก็ดูเหมือนกับว่าทางเข้าสู่สารใต้ดินนั้นมันก็จะเป็นทางแคบเลยทำให้เรือของเจ้าหน้าที่ก็เลยไม่สามารถเข้าไปที่ใจกลางของบ่อพักน้ำของเมืองจึงทำให้พวกเขาก็เลยต้องจอดเรือไว้ที่ด้านนอกก่อนที่เดินเท้าเพื่อรีบเข้าไปที่ด้านในใจกลางของบ่อพักน้ำและในจังหวะที่มิคาเธอก็กำลังใช้ลูกบอลโซน่าล่อลิลิธมันว่ายน้ำตามเสียงของโซน่ามาและในจังหวะที่ตำรวจน้ำก็กำลังไล่พวกวัยรุ่นกลุ่มนี้ให้เดินไปที่ด้านนอกด้วยความระมัดระวังแต่ด้วยความดื้อของมิคามันก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้เมื่อลิลิธพร้อมกับลูกๆของมันต่างก็ว่ายน้ำมุ่งหน้ามาหามิคาแถมตอนที่โซเฟียเธอก็สั่งห้ามมิคาสัมผัสตัวของลูกๆของมันนั้นมิคาเธอก็กลับไม่เชื่อดันเอามือไปลูบๆคลำๆบริเวณลำตัวของลูกของมันอีกและพอลิลิธมันคิดว่าลูกของมันก็กำลังถูกมนุษย์คุกคามคราวนี้ล่ะมันก็รีบว่ายน้ำกลับมาพร้อมกับงาบแดกมิคาจนตายไปต่อหน้าต่อตาทุกคนและเท่านั้นยังไม่พอด้วยฝูงคนที่กำลังหนีตายจำนวนมากนี้มันก็เลยทำให้เกิดเหตุโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่เพราะว่าทุกคนที่ร่วงตกลงไปในน้ำพวกเขาต่างก็จะกลายเป็นอาหารให้กับพวกลูกๆของลิลิธทันทีและหลังที่การโจมตีของฝูงฉลามในครั้งนี้มันก็ดังกลายเป็นข่าวใหญ่และพอทางด้านอาดิลกับทีมของเขาได้พบกับซากศพของลูกของลิลิธพวกเขาก็เลยรีบนำมันกลับมาให้กับทางด้านโซเฟียช่วยตรวจสอบดูซึ่งนั่นมันทำให้เธอต้องตกใจเพราะมันก็ดูเหมือนกับว่าเจ้าฉลามตัวนี้มันก็สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพน้ำเค็มและก็สภาพน้ำจืดได้ก่อนที่โซเฟียเธอจะพูดบอกต่ออีกว่าลิลิธมันก็น่าจะว่ายน้ำมาที่สุสานใต้ดินและใช้พื้นที่ในแม่น้ำแซนนั้นเป็นหลังคลอดลูกและก็เลี้ยงลูกพวกมันจนเติบโต และมันก็ดูเหมือนกับว่าระบบนิเวศของที่นี่มันก็จะเอื้อต่อการอยู่อาศัยพวกมัน และพอทางด้านโซเฟียเธอทำการกรีดท้องลูกฉลามตัวเมียตัวนี้เธอก็ต้องตกใจหนักไปมากยิ่งกว่าเก่าเพราะที่ด้านในท้องของมันก็เต็มไปด้วยไข่และก็ลูกฉลามตัวเล็กๆทางทางที่อายุของฉลามตัวนี้ลักษณะฟันของมันก็อายุได้เพียงแค่ประมาณสองเดือนเท่านั้นก่อนที่เธอจะพูดบอกอาดิวต่อว่ามันก็หมายความว่ามันก็สามารถขยายพันธุ์โดยไม่ต้องอาศัยฉลามตัวผู้และฉันก็มั่นใจว่าฉลามตัวนี้มันก็ไม่ใช่ฉลามมาโกพวกมันต่างก็สามารถปรับตัวและฉันก็เชื่อว่าสิ่งที่เรากำลังเผชิญมันก็เป็นฉลามสายพันธุ์ใหม่ตัวแรกและถ้าหากเราไม่รีบกันจับมันแล้วล่ะก็มันก็จะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆได้อย่างรวดเร็วและทำการยึดครองปารีสเป็นที่อยู่อาศัยของพวกมัน แต่พอทางด้านผู้การอาดิลกับโซเฟียเอาเรื่องเรื่องนี้มาพูดบอกกับท่านนายกเธอก็กลับตีมึนพร้อมกับยืนกรานที่ทำการจัดงานไตรกีฬานี้ต่อไป และพอพวกเขาเห็นว่าผู้นำของประเทศนี้เขาก็กลับนิ่งเฉยกับภัยครั้งใหญ่ จึงทำให้โซเฟียกับอาดิลต่างก็ร่วมมือกันที่ทำปฏิบัติการลับที่เข้าไปทำการระเบิดรังของลิลลิธภายใต้สุสานใต้ดินก่อนที่พวกเขาจะช่วยกันเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างทั้งอุปกรณ์ดำน้ำพลุไฟและก็อุปกรณ์สื่อสารใต้น้ำทุกชนิดส่วนตอนนี้ทางฝั่งของนายกที่เธอก็ทำการสั่งกองกำลังทหารที่ติดอาวุธหนักครบมือมาแบบจัดหนักจัดเต็มเพื่อคอยป้องกันเหตุฉุกเฉินระหว่างพิธีเปิดงานไตรกีฬาโดยเธอก็ไม่สนใจในคำพูดเตือนของตำรวจน้ำกับโซเฟียแต่อย่างใดส่วนตอนนี้ทางด้านโซเฟียกับทีมดำน้ำของอาดิลหลังที่พวกเขาดำน้ำลงมาที่ด้านในรังของมันได้แล้วและพบว่าที่บริเวณสุสานเก่านั้นมันก็เต็มไปด้วยลูกๆของลิลลิธมากกว่าหนึ่งร้อยตัวจู่ๆพวกลูกฉลามนับร้อยตัวนี้ทันทีที่มันเห็นเหยื่อที่ลงมาเสิร์ฟอาหารให้กับมันพวกมันก็ไม่รอช้ารีบพุ่งมาจู่โจมเล่นงานพวกเขาทีละคนทีละคนจนหนึ่งในทีมของอาดิวนั้นต้องตัดสินใจที่ทำการกดระเบิดพีชีพยอมตายไปพร้อมกับพวกมันเพื่อในด้านโซเฟียกับอาดิลพอได้มีเวลาว่ายน้ำหนีและเท่านี้ยังไม่พอพอโซเฟียเห็นว่าลิลลิธมันก็กำลังว่ายน้ำตรงไปที่งานแข่งขันไตรกีฬาที่เปรียบเสมือนเหยื่ออันโอชะของมันคราวนี้ล่ะความบันเทิงมันก็จึงบังเกิดเมื่อลิลลิธมันก็ใช้ช่วงเวลานี้ทำการไล่งับเหยื่อที่เป็นนักกีฬาว่ายน้ำทีละคนทีละคนจนฝูงชนนั้นต่างก็แตกตื่นกันไปหมดและด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการของพวกทหารที่พยายามใช้ปืนเล็งยิงลิลลิธที่อยู่ใต้น้ำซึ่งทันทีลูกกระสุนดันยิงไปถูกลูกกระสุนของปืนใหญ่ที่มันก็เปรียบเสมือนทุ่นระเบิดที่จมอยู่ใต้แม่น้ำนี้มากกว่าร้อยร้อยลูกซึ่งนั่นมันทำให้เกิดแรงระเบิดมหาศาลก่อนที่สิ่งปลูกสร้างทุกอย่างทั้งสะพานอุโมงค์กั้นน้ำมันก็เลยทำให้เมืองปารีสทั้งเมืองต่างก็ต้องจมลงอยู่ใต้น้ำพัดทั้งร่างของนายกและก็ทุกคนที่อยู่ในงานนี้ต่างก็ลอยกระเด็นไปคนละทิศละทางแต่ถึงแม้ว่าโซเฟียเธอสามารถช่วยชีวิตของอาดิวเอาไว้ได้ แต่มันก็ดูเหมือนกับว่าตอนนี้ปารีสมันก็จะกลายเป็นแหล่งที่อยู่ใหม่ของฉลามสายพันธุ์ใหม่พวกนี้ ที่มันก็กำลังแหวกว่ายและก็เติบโตภายในเมืองใต้น้ำที่ชื่อว่าปารีสและเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังเรื่องนี้ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ